สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับ Honda CR-V Gen 3 นะครับ ปีประมาณ 2010 2011 นะฮะ เราจะมาดูกันนะครับปัญหาของตัวนี้ที่มาด้วยอาการเบาะนะครับ ไฟฟ้า ตัวนี้เป็นเบาะไฟฟ้านะฮะ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ เลื่อนหน้าได้นะครับ นะฮะเลื่อนหลังได้ เห็นไหมครับ เบาะเลื่อนได้นะครับ ปรับ ก้มเงยได้นะครับนี่ฮะปรับเอนเบาะได้นะฮะ ปัญหาที่มาก็คือตัวนี้ฮะ ตัวดันเบาะนะฮะเวลาปรับ ได้ยินเสียงไหมครับ เดี๋ยวเราจะไปดูฝั่งโน้นกันนะครับ ว่าลักษณะของตัวมอเตอร์นะครับเป็นยังไง โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ นี่นะครับ ช่างชี้ครับมอเตอร์ฮะ มอเตอร์อยู่ด้านนี้นะฮะฝั่งโน้นจะเป็นแอร์แบ็กนะครับ นี่ฮะได้ยินไหมฮะนี่ที่ช่างปรับ นี่ครับ ปัญหาเป็นแบบนี้นะครับ เรารับซ่อมทุกอาการนะครับเบาะไฟฟ้านะครับ ลูกค้าท่านใดที่ใช้ Honda CR-V เจอปัญหาแบบนี้นะฮะเข้ามาปรึกษาเราได้นะครับ หรือทักมาในทางช่องทาง YouTube ได้นะครับ หรือทางเพจแต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์นะครับ ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะฮะหลังจากที่เราซ่อมแล้วเป็นยังไงนะครับ